สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีปีใหม่ครับ ใครเริ่มก่อน
ลำดับคุณวุฒิ
ตาตามคุณอาวุธไซส์
ตามคุณวุฒิ ตามไซส์
<laughs> แล้วก็สุขภาพ
ดีสุด
<laughs> โอ้โห
ใหญ่สุดมากสุดอ่ะ
ดีสุดดีสุด เบิ่มสุด
พี่ซีเลยครับ
เออ
ขอให้ปีนี้เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆกันทุกคนนะครับ
อืมครับ
ไอ้ปังปังนี่คือ
เฮ้ยอะไรปังปังไม่ใช่อย่าง
ปังปังอะไร
ฟัง
นี้หมายถึง
ดีดขึ้นมาเลย หมายถึงแบบนี่นี่ยก
อ่าโอเค
เออ
ได้
กล้ามใหญ่อ่าตามผมนะ
ครับ
ครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็มีเงินมีทองเสร็จมาซื้ออุปกรณ์ซื้อสัตว์ที่นี่ครับ
ครับ อันนี้ดีมากเลยครับเป็นคำอวยพรที่ดีมากครับแล้วก็ของผมก็สุดท้ายก็เรื่องสุขภาพละกัน
เออ เออ อ่าเยี่ยม
นะครับขอให้ทุกคนนะครับปราศจากโรคภัยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะแหละที่เรารู้กันว่า
อืม ใช่
ทั้งคนทั้งสัตว์
ใช่โควิด
ที่เลี้ยง
ใช่
กำลังกลับมาแล้วแล้วก็สุขภาพสัตว์ก็ดูแลด้วยนะครับช่วงนี้โอเคแล้ววันนี้เรามาเรียงกันทำไมนอกจากจะมาอวยพร
ใช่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 
ปีใหม่ให้กับผู้ชมแล้ว
ว่างตรงกัน
เราว่างตรงกันเพราะปกติพี่ซีไม่ค่อยมาช่วงนี้
เออ ใช่ ติดหญิง
คือจริง
เฮ้ย
ติดหญิงทิ้งเพื่อน
ๆเออใช่
บ้า
ไปตาม Facebook พี่ซีได้ครับอัปเดต
อ่าใช่
ไม่มีเลยหญิง
ตลอด
ใช่ใช่ใช่
ไม่มี
ติดน้องปลาน้องปลาติดน้องปลา
น้องป่า
ช่วงนี้ตกปลาครับ
ติดน้องปลา
อืม
ก็อ่าก็จะมาอัปเดตกันว่าในปีนี้เราตั้งใจจะมาทำอะไรกันบ้างพี่รุธเรื่อง
ใช่ โซเชียลมันต้องมาแล้วตอนเนี้ย
ใช่เพราะว่าจากสถานการณ์ปีที่ผ่านมาที่เราอาจจะทำคลิปบ้างไม่ทำคลิปบ้างเนี่ยหนึ่งมันก็ติดกับ
อืมอืม หรออีตาเนี่ยหรออีตาเนี่ย
สถานการณ์ ติดอะไรไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เราเราเราติด
รู้สึกผิดเลย
เราติดพวกสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์โควิดอะไรด้วยแล้วเราก็ติดงานติดโรคติดนู่นไม่ใช่ติดโรคสิ
ใช่ ติดนู้นติดเนี่ยแหละอืม อืม บาง <laughs> ติดโรค
ติดงานติดเออ
ไม่ฟังดูยังไงไม่รู้
พอ
ติดงานติดนู่นติดนี่
พอจะโป่งปุ๊บ โอ้โหเข้า
อ่าใช่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มา
ขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อืม เออ
แล้วปีนี้ก็เลยตั้งใจว่าเราจะเอา REPTEEN เนี่ยลุยโซเชียลให้มากขึ้น
ใช่
เป็นของขวัญคุณผู้ชมเลย
ใช่แล้วก็น้องๆที่แบบติดตามแล้วแล้วแบบอยู่ดีคลิปเราก็หายไป
และ
ใช่ถามถามนู่นถามนี่
จะทำจะทำให้ลึกขึ้น
อ่า จือขึ้นนี่อะไร
ลึก
นะทำในป่า
นึกว่าเราไปบ่อไม่ใช่ทำลึกขึ้นนี่หมายถึงไงพี่ซี
<laughs> เออ
ก็จะแบบเราถ่ายแบบตอนแรกก็เป็นแบบพื้นฐาน
อ่า
ก็จะแบบ
อ่า
บอกเพศ
อืม
บอก ขนาดโตเต็มวัยบอกอะไรอย่างนี้ไป
ก็
อ๋อ
เลยอะไรเงี้ย
คือก็คือทำคอนเทนต์ในหาสัตว์เลื้อยคลานแต่ว่าเพิ่ม detail
ให้ลึกเอ่อ
อ่า
เจาะจง
จะลงให้
การเลี้ยงดูอะไรให้มันลึกลึก
เออ
ใช่
ใช
มากขึ้นแล้วผมตั้งใจไว้อย่างหนึ่งก็คือจะพยายามทำประเภทสัตว์ให้ให้หลากหลาย
่ หลากหลาย
หลากหลายขึ้น
มากขึ้น
เพราะจริงๆสัตว์ที่วนเวียนเข้ามาในร้านเยอะมากนะ
ใช่โดยโดยถ้าอันไหนที่เราไม่มีก็
อืม
อืม
ไปขโมยร้าน
บางทีบางทียังไม่ได้ทำคลิปเลย
อืม
ลูกค้าเอาไปแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่
อ่า
บางอย่างแบบแปลกๆนะปีที่แล้วแปลกๆเราไม่ได้ลงคลิป
ใช่ใช่ อ่า
อุ้ย
เต่าสองหัวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ทันใช่ไม่ทัน
แล้ว แล้วเรามาทีเราไม่ได้มาตัวเรามาเป็นคู่เลยอะเอออะไรอย่างงี้
อ่า บางอย่างมาแล้วมันผ่าน
ฮะ มีเต่าสองหัวเข้ามาในร้านด้วยเหรอ
มีอย่างงี้อย่างงี้
นี่
ทำไมกูไม่รู้อะ
เนี่ยไม่ยอมมา
มึงมึงไม่ใช่คนที่นี่หรอกมึงมัน
เออ เออ
เด็กติดน้องปลา
อาดาบ้าเราก็มีเราก็ไม่ได้ทำคลิปนะ
อาราบ้าสองหัว
เฮ้ย
โอ้โหสัตว์ส่วนหนึ่งกูไม่มีปัญญาซื้อแล้วเจอสองหัวนี่ว่าตาย
อืม เออเออ
นั่นแหละก็จะพยายามอัปเดตพวก โซเชียลมากขึ้น
ใช่
แล้วก็เรามี plan ที่จะไปลุยโซเชียลมากขึ้นแล้ว
อืมอืมอืม
เป็นขายในเพจหรืออะไรพวกนี้มากขึ้น
อ่าอ่า
ใช่
อ่าหน้าร้านอาจจะไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนอีกทีดูสถานการณ์ก่อน
ใช่ใช่ อ่าใช่เพราะ
เพราะช่วงนี้น่าจะ
ดุมดุมดอนดอนดุมดุมดอนดอน
น่าจะมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีถ้าเราจะแบบ
เออ เออ
ปรับเปลี่ยนอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีนึงครับ
อ่าอ่าอันนั้นจะโอ้โหอลังการ
ใช่แต่ว่า
แต่แต่คลิปทำให้ดูแน่นอน
เออปีนี้สัญญาเลยว่าจะแบบพัฒนาโซเชียลพัฒนาคลิปวิดีโอคอนเทนต์วิดีโอให้มากขึ้น
อืม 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 อืม
พี่รุ้มีอะไรไหมครับ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
จะขายเบียร์เหรอ
ใช่โหเบียดเบียดช่วงนี้ผมไม่อยากจะคุยนะ
เฮ้ยตอนนี้เบียร์เยอะ
เยอะมาก สวยมากแล้วดูดิ
ใช่
<laughs> ถูกมากด้วย
เออ
ถูกใช่ถูก
ถูกมาก
เนี่ยไซส์เงี้ยโหราคาแบบจับต้อง
ตัวนี้นิ่งกริป
เออ
ได้
เออ
อืม
บอกไปเลยดีกว่า YouTube เขาไม่ว่าอะไรพันห้า
เออ เออถูกต้องเฮ้ย โหนี่เหรอถูกมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ปีที่แล้วตัวเท่านี้พันห้า
แต่ก่อน
เออ
อืม
ตัวแม่งออกมาเนี่ย
ใช่
เออ
พันห้า
คือแล้วแล้ว
แค่กินจิ้งหรีดฝอยเนี่ย
อืม
คือบางคนอาจจะบอกอุ้ยไม่อยากได้ตัวใหญ่แต่บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดคนที่ไม่เคยเลี้ยงนะครับสำหรับมือใหม่อ่ะไซส์เล็กๆอ่ะบางทีจะดูแลยากนิด
อืม
ใช่
นึง
ใช่
คือโอเคเบียร์เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย
เอาแบบ ขยับไปก่อนเลยดีกว่า
เบียร์เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายแหละแต่ว่าถ้าไซส์เล็กมากๆเนี่ยบางทีการ
อืม
เอา
อืม
ดูแลเนี่ยเอาเรื่อง
เรื่องเอาเรื่อง
อืม
อยู่มันจะมีอันนี้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นไซส์พวกเนี้ย
เอาเรื่องอยู่
สบายบือ
เลี้ยงไม่กี่เดือนผสมได้เลย
ถึกทนนาน
ใช่
แล้วแล้วไม่กี่เดือนผสมได้เลยบอกเลย
<laughs> ตัวนี้ ใช่
อืม
เนี่ยไม่กี่เดือนเองผสมได้เลยเป็นพ่อแม่พันธุ์
เริ่มมีแล้วที่หน้าอย่างเงี้ยหัวอย่างเงี้ย
ได้เริ่มไม่นี่กันแล้ว
หัวอย่างงี้คือ อูปัดแล้วปัดแล้ว
อะไร
<laughs> ปัดแล้ว
บนหัวมึงอะ
<laughs> ไม่ใช่หัวเบียด
แต่ผมว่านะล็อตเนี้ยผมว่าคุณอ่ะ
อ๋อหัว
เดี๋ยวคุณว่าโดนกันเองไม่แหละ
ผมว่า ผม
กูเล็งไม่หลายตัวแล้ว
แค่ผมก็สี่ตัวแล้ว
เอากลับ
จะเหลือเหรอ
ไอ้สัตว์กูเห็นเอากลับบ้านหมดทุกทีอะ
เออ
เออเออ
ใช่
ลูกค้าไม่ได้ซื้อ
ใช่
จริงๆเนี้ยมันแบบโหราคาโดนใจมาก
ใช่
โอเคเนาะ
ตัว ตัวผู้ตัวเมียขายเท่ากันด้วย
ใช่โอเค
และและเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่ามันมีจำกัดนะ
ใช่มีแค่ล็อตนี้แหละที่
ใช่
เออใช่รีบรีบหน่อยรีบหน่อย
แบบเยอะๆหน่อย
เออถ้า
ได้
รีบหน่อย
จะเอาก็ลองทักมาดู
ใช่ใช่
ครับ
เพราะมีไม่เยอะ
ทักแล้วซื้อนะฮะไม่ใช่ทักแล้วถามนะ
ใช่
ทักมา
<laughs> เออเออ
ทักมา สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
ครับ
โหตอบทีนิ้วล็อกอ่ะ <laughs> ตอบทีนิ้วล็อก
ครับ
เอาเทป
เออ
ผม
นี้ประมาณนี้อ่าเจอ
ครับอย่าลืมอย่าลืมแวะเข้ามาซื้อในเพจก็ได้
ได้ได้ใช่
ถ้าสะดวกสะดวก อ่า
เจอกันใหม่คลิปต่อไปเร็วๆนี้
คลิปต่อไป
ใช่ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีปีใหม่
ครับ
ับ
ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ